ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค พูดไม่ได้ครับ
เอาเอาสิคะ
ไม่พูดไม่ได้จริงเดียวจะทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหาย
อืม
เสียหายเยอะเลยนะครับ
อืม
คือปกตินี่เพื่อไทยถือหลักการเราจะไม่พูดเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่พอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เพื่อไทยเสียหายมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขาไม่ชื่นชอบผลการทำงานของสองสามลุงที่ผ่านมาเนี่ยครับ พอมีข่าวว่าเราจะไปจับมือกับพลังประชารัฐเนี่ยเราไปมีประเด็นเพราะฉะนั้นต้องประกาศชัดครับในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมประกาศมาหลายเวทีแล้วว่าเราไม่จับมือกับพลังประชารัฐเราไม่มีดีลกับลุงป้อม
ค่ะ
พูดชัดครับ หัวหน้าพรรคครับ หัวหน้าพรรคครับ ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรคผมลาออกจากหัวหน้าพรรค